นี่นะครับ เห็นไหมเวลาเรากดไปเรื่อยๆ ตัววาล์วลูกสูบหรือวาล์ว plunger เนี่ยมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆ เห็นแก๊ปตรงนี้เนาะ พอมันหมุนไปเรื่อยๆเป็นยังไง มันก็จะไปชนกับเกจหลุดเป๊ะมาดี เกจก็จะหลุดมาเปาะอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขามีตัวนี้แถมมาให้ตัวปรับวาล์วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ จับตัวนี้ดัดลงมาก่อนนิดนึงนะ แล้วเอาตัวนี้คล้องเข้าไปอย่างนี้ครับ จับอย่างนี้เราก็เอามือประคองตรงนี้นะครับ แล้วดึง มันจะฝืดหน่อย ถ้าสมมุติว่าเริ่มใช้ไปนานๆแล้ว ไม่แนะนำให้ใส่จาระบี food grade เองนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาใช้น้ำยารุ่นอะไรเบอร์อะไร ก็ให้ยางไอตัวยางแดงมันอะโดนแค่น้ำมันก็หล่อลื่นได้แล้ว อาจจะฝืดหน่อย แต่ดีกว่าใส่มั่วซั่วแล้วยางมันพลิกแล้วเสียนะครับผม ยางมันก็จะมีอายุการใช้งานมันถ้าใช้เยอะดูง่ายๆเลยเปิดขึ้นมาเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะถ้ายางมันพลิกหรือมันปลิ้นก็คือถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว แต่ละคนใช้งานนานไม่เท่ากัน บางคนทำได้ดีก็อยู่ได้นานหน่อย บางคนรีบขึ้นรีบลงยางพลิกเร็วก็ต้องเปลี่ยนเร็วหน่อยนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นบอกไม่ได้ว่าอายุการใช้งานจะหมดเมื่อไหร่ อยู่ที่คุณใช้นะครับผม ตอนนี้เราก็ปรับแล้วตรงแล้วหน้าตาของการวาล์ว plunger มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ช่วงเหล็กนะฮะ แงมๆตรงนี้จะอยู่ตรงกับโลโก้พอดี แนะนำให้อยู่ตรงนี้ประจำนะ ถ้ามันหมุนไปบรรจบกับเกจก็หลุดเลยคราวนี้เราจะถอดวาล์ว plunger นะครับออกมา ผมแนะนำให้จับตรงนี้นะครับ ถอดไฟออกก่อนให้เรียบร้อย รอกระบอกให้มันหายร้อนก่อน แล้วค่อยมาจับนั้นลวกมือนะ เรากดนะฮะเทคนิคนะครับของผมก็จะกดเหล็กให้มันติดกับตรงนี้ไปก่อน จับอย่างนี้เอาเล็บกดตรงนี้ไว้ แล้วก็เอาฝั่งเล็บนิ้วฝั่งนี้ดันช่วยกัน ดันช่วยกัน หลุดแล้ว มันจะอาจจะดึงยากหน่อย ดึงฝั่งเดียวอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ อย่าเอาหลุดออกมานะเห็นไหมเห็นไหมอย่าหลุดออกมา ให้มันอยู่แง่มประมาณนี้ เนี่ย ให้อยู่ประมาณนี้ เวลาใส่กลับเข้าไป สอนวิธีการใส่กลับเข้าไปด้วย เช่นเดียวกันทำยากอยู่เหมือนกันนะ มือใหม่นะ เอานี้ลงมานิดนึง เอาก้านลงมานิดนึงคล้องเข้าไปข้างใต้นี้ครับ เห็นไหมเหล็กตรงนี้จะต้องแตะตรงนี้ก่อน เห็นไหมครับ เนี่ยให้มันเข้าไปนิดนึงก่อน มันจะไม่ลงเห็นไหมครับ เห็นลูกสูบตรงนี้นะครับดูลูกสูบข้างในก่อน มันจะลงเข้าไปหน่อย มันถึงจะใส่ได้ง่าย ถ้ามันสูงมาก มันจะใส่ยาก พอมันใส่เข้านี้แล้ว เราก็ประกบเหล็กเข้ากันตรงนี้ครับ ประกบแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ นี่นะ เอานิ้วกดนี้แล้วค่อยดันเข้าไป ถึงจะใส่ได้ ช่วงแรกๆกระท่อนกระแท่นอยู่แล้วแหละ เอาว่าถ้าไม่ได้ถอดบ่อยอ่ะ มันก็ไม่ชำนาญหรอก คราวนี้มาดูการปรับวาล์ว plunger เอาออกมา ดึงออกมา แล้วก็ทำความสะอาดครับ มาดูกัน เหมือนเดิมนะครับ จับอย่างนี้ บีบอย่างนี้ หน้าหลัง แล้วมาช่วยดึง หลุดออกมา เก็บไว้ดีๆ อย่าให้หายนะ ถอดอย่างนี้ แล้วก็เนี่ยฮะถอดออกมาปุ๊บ ดึงออกมาได้เลยครับจับอย่างนี้นะฮะพอมันขนานกันเราก็จะดึงง่ายแล้วเดี๋ยวผมจะดึงนะ เห็นไหม จับเอียงซ้ายขวาอย่าให้มันเป็นเสียงเหล็กชนกันนะมันจะเป็นรอยค่อยๆขยับอย่างนี้ครับแล้วก็ดึงมาระวังระวังมันชน นี่ปึ๊บจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว เรียบร้อยนี่เราก็จะได้เห็นเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม สังเกตว่ามันดำมากเลยมาดูนี่ครับ เข้ามาดูนี่เลย มาดูกันใกล้ๆดำเลยเห็นไหมครับช่วงนี้ถ้าสมมุติว่าเราเลิกร้านแล้วเอาออกมาล้างได้มันไม่ร้อนแล้วแต่ถ้าออกมาใหม่จะร้อนมากนะเอาผ้าชุบน้ำจับก็ได้เราดันออกมาอย่างนี้เลย จับงี้เลย สังเกตว่าจะดำถึงข้างในนี้เลยเนาะ นี่ผมทำความสะอาดบ่อยยังไม่ค่อยเห็นคราบดำเพราะว่าปกติแล้วด้านในเนี่ยจะดำมาก ดูจากยางก่อน ยางวงใหญ่ไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ส่วนใหญ่อะตัวเนี้ยจะไปก่อนจะพลิกก่อน นี่ผมใส่ยางใหม่แล้วยางก็เลยไม่พลิกถ้ามันพลิกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นคล้ายๆอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเราเห็นยางมันบิดๆอย่างเงี้ยแสดงว่ายางเสื่อมแล้ว คือมันไม่คืนรูปแล้วอะมันไม่คืนตัวไม่คืนทรงแล้ว ถ้าสมมุติว่าเป็นระหว่างวันจะใช้ผ้าชุบน้ำแบบนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ผ้าชุบน้ำสะอาดนะครับหรือถ้าเลิกร้านแล้วจะไปล้างน้ำยาล้างจานอันนี้ แนะนำว่า ถ้าสมมุติคนกลัวกลิ่นติดเช็ดแค่นี้พอล้างแค่นี้พอแต่ถ้าสมมติว่าจะล้างน้ำยาล้างจานล้างแล้วก็ไปฝัดน้ำร้อนก็ได้เพราะว่าผมก็ล้างน้ำยาล้างจานอยู่ เพราะว่าพวกเนี้ยมันจะเป็นคราบน้ำบางครั้งมันล้างไม่ออกมันต้องใช้น้ำยาช่วยส่วนใหญ่อะคนไม่ค่อยล้างอะจะตรงเนี้ยจะเป็นคราบบางคนทิ้งไว้เนี่ยเป็นเหลืองเป็นตะกันแล้วเนี่ยล้างออกยากมากครับเพราะฉะนั้นล้างวันต่อวันเลยก็ดีเอาผ้าชุบน้ำเช็ดหน่อยก็ได้ไม่ต้องถอดออกมาเช็ดแค่ผิวนอกอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเช็ดแค่เนี้ย คิดง่ายๆกินข้าวยังต้องล้างจานเลยไอเนี้ยก็ผ่านของกินเหมือนกันก็ล้างมาหน่อยเถอะครับ <laughs> โอเคเนี่ยเช็ดอย่างเงี้ย เอาผ้านุ่มๆนะใช้ผ้านุ่มๆอย่าให้มันเป็นรอย เนี่ยทำความสะอาดดูแล การ maintenance การดูแลรักษามันเท่านี้เลยครับกับแฟร์เนี่ย เช็ดทำความสะอาดถ้าคนกลัวกลิ่นติดคุณเช็ดแค่นี้ก็พอ กลัวแบบเอ้ยเดี๋ยวน้ำยาล้างจานเดี๋ยวจะมีสารอะไรตกค้างไหมถ้ากลัวก็ไม่ต้องใส่ใช้แค่นี้พอ เครื่องกับยางมันก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้นครับในการที่คุณต้องเปลี่ยนก็จะลดเพิ่มอายุการใช้งานมากขึ้นนั่นเอง เนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้เลย เรียบร้อยแล้วเราก็กลับเข้าไปในนี้ครับอย่างนี้เลยนะครับอย่าลืมนะไอ้ตัวแงมๆตรงเนี้ยให้มันขนานให้มันตรงกับโลโก้พอดี ใส่เข้าไปตรงๆ กดเข้าไป กดเข้าไปตรงๆเลย พยายามอย่าให้มันมีเสียงเก๊กเก๊กก็แสดงว่ามันไปขูดกับเหล็กมันไปขูดกับโลหะด้วยกันเอายางโดนกับกระบอกพอนี่ใส่แค่นี้แล้วก็เอาเกจใส่เข้าไป ให้มันเข้าไปตรงนี้ เนี่ยประกบกันได้แล้วเอานิ้วล็อกอย่างเงี้ยแล้วก็แปะ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวมันพอใช้ไปเรื่อยๆอ่ะมันจะฝืดแล้วเพราะว่ามันไม่มีจาระบีที่เขาแถมมาให้ที่มันใส่มาให้ไม่มีไม่เป็นไรอย่าใส่เอง ตัวยางสีแดงของมันเนี่ยมันโดนน้ำมันก็หล่อลื่นมันก็มีเขาเรียกว่าการยืดหยุ่นได้แล้วเพราะฉะนั้นใช้แค่นี้ก็พอไม่ต้องไปหาน้ำยาหรือจาระบีอะไรเพิ่มเพราะว่าเคยลองใส่แล้วถ้าไม่ใช่เบอร์ของมันจริงๆยางพลิกได้เร็วมากแล้วก็เสื่อมได้เร็วมากเลยนะครับวิธีการทำก็แค่นี้เลยตัวนี้เป็นตัวอย่างเป็น Gen 2ร่างกายเป็น Gen 3กระบอกเป็น Gen 2แต่วิธีทำก็เหมือนกันครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่า Oka Cafe กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ครับมีอะไรโทรเข้ามาถามได้เลยไลน์ตามนี้ จัดไปแล้วก็แดกซะ